นะครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ ณัฐมนเป็นตัวนำ ขณะนี้อา อาเมอร์เป็นตัวนำณัฐมนเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้าเก้าณัฐมนเป็นตัวนำแล้ว สันพินที่สองป้ากระจ่างที่สาม ถัดไปเป็นแสงทอง ที่ป้าย แปดในขณะนี้ณัฐมนเป็นตัวนำอยู่ฟ้ากระจ่างที่สอง รถพยาบาลเด็กตกครับ ที่โค้งป้าเจ็ดณัฐมนยังเป็นตัวนำ ไตเทียนเริ่มแดงทนายเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็น ลังสียา ขณะนี้ณัฐมนยังเป็นตัวนำลังสียาเริ่มแดงทนอกเป็นตัวที่สอง ไตเทียนที่สาม ถัดไปเป็นสาวทีน่า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ณัฐมนเป็นตัวนำ ลังสียาที่สองสาวที่หน้าเริ่มแรงขึ้นเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นตาฮีเตียน ขณะนี้ณัฐมนเป็นตัวนำสาวที่หน้าที่สอง ถัดไปเป็นเงินนำโชคและลังสียา